บันไดแห่งการพ้นทุกข์ พระเทพวิสุทธิมงคล หลวงปู่ศรี มหาวีโร ถ้าหากจะกล่าวถึงเรื่องพระพุทธศาสนา ในเรื่องข้อวัดปฏิบัติต่างๆ โดยมากก็ต้องขึ้นอยู่กับการกระทำ คือหมายความว่า ผู้ประพฤติปฏิบัติพุทธศาสนา จะต้องลงมือทดสอบด้วยตนเอง ว่าสิ่งต่างๆที่เราได้ประสบพบเห็น ในระยะที่เราได้ไปฝึกนั่งสมาธิภาวนา หรือทำกิจการงานต่างๆในด้านพระพุทธศาสนา เราได้รับหรือมีความรู้สึกนึกคิดแบบใดวิธีใด ก็ตัวเองเป็นผู้รู้ผู้เห็นก่อนคนอื่น เราจะรู้รสชาติการกระทำไปในตัว ในเรื่องธรรมะนี้ก็ได้ปรารภกันอยู่บ่อยๆ และก็เทศอยู่ในสถานที่ต่างๆ โดยมากได้ปรารภกันเฉพาะเรื่องการฝึกจิตให้เป็นสมาธิ หรือให้มีพลังเกิดขึ้นในจิตใจของแต่ละท่านแต่ละคน นี่เป็นธรรมะสำหรับพระวัดสายป่า ส่วนฝ่ายบริหารท่านก็เทศกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ในเรื่องของการทำบุญสุนทาน ซึ่งเราก็ขอยกไว้ให้ท่าน และต่อไปนี้ก็ขอพูดในเรื่องการฝึกหัดในด้านจิตใจ เพราะว่าจิตใจของแต่ละท่านแต่ละคนมันมีอยู่แล้ว ร่างกายก็มีอยู่ทุกผู้ทุกคน ซึ่งเรียกว่าธาตุทั้งสี่ มิหนำซ้ำศาลาแห่งนี้ ท่านทายกวัดก็บอกว่ามีธาตุสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ อยู่คนละทิศทาง ตัวคนเราก็มีธาตุสี่เหมือนกัน แต่มันมีสิ่งหนึ่ง ซึ่งมาสิงสถิตมาแทรกอยู่ในร่างก้อนนี้ ซึ่งได้แก่จิตวิญญาณ แม้ว่าฆราวาสญาติโยม หรือพระเจ้าพระสงฆ์ก็มีกันอยู่ด้วยทั่วหน้ากัน อันได้นามว่าจิต คือความรู้สึกนึกคิด ซึ่งอยู่ในจิตใจของเรา หรือในตัวของเรานี่แหละ โดยเฉพาะในทางพระพุทธศาสนา ท่านสอนให้พัฒนาในด้านจิตใจ หรือฝึกหัดจิตให้เป็นไปในความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ให้มีความเยือกเย็น ปราศจากภัยเวรต่างๆ ไม่ให้มีความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้นด้านภายใน ร้อนภายนอกเรามีทางหนีไปให้พ้นได้ แต่ร้อนภายในจิตใจไปไหนมาไหนมันก็ร้อนไปด้วย จะดำน้ำลงไปอยู่ใต้พื้นน้ำก็ร้อน เหาะเหินเดินอากาศไปบนท้องฟ้ามันก็ร้อน อยู่บนตึก9ชั้น10ชั้นก็ไม่คลายร้อน ก็ในเมื่อมันร้อนภายใน อันนี้จักต้องอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องแก้ไขดัดแปลงกล่อมเกลา ให้เป็นไปตามความประสงค์ของผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นๆ หากเราต้องการร้อนก็ร้อนได้ ต้องการเย็นก็เย็นได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตของเรา ถ้าจะพูดอีกอย่าง จิตของเราในขณะนี้ หมายถึงจิตสำหรับผู้ที่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติฝึกหัดดัดแปลง หรือฝึกหัดทวนกระแสของจิตแล้ว จิตจะอยู่เหนืออำนาจของเรา ส่วนที่เราต้องการให้จิตอยู่ใต้อำนาจของเรา ต้องการบอกให้ได้ใช้ ให้ฟัง บอกให้ทำรูปแบบวิธีใดก็ทำได้ ทำตามทุกอย่าง นี่แสดงว่าจิตอยู่ใต้อำนาจของเรา แต่ในขณะที่เรายังไม่ได้ฝึกหัดดัดแปลง จิตมันอยู่เหนืออำนาจของเรา อยากร้อง อยากไห้ มันก็ร้องไห้ ห้ามไม่ฟัง ไม่อยากให้มันโกรธ มันแค้น มันก็โกรธก็แค้น มันเป็นไปของมันเอง หากได้รับอารมณ์สูงๆต่ำๆมา มันก็ขึงขังตึงตังขึ้นเลย ตั้งท่าจะพูดเบาๆ มันก็เบาไม่ได้ ถ้าโกรธขึ้นมาจัดๆ มันก็เผาไหม้ในด้านจิตใจของเรา บังคับให้หัวใจฉีดเลือดอย่างแรงเต็มที่ หน้าดำหน้าแดง มือสั่นมือส่าย พูดไม่ถูกถ้อยถูกความ หนักเข้าก็เผาไหม้ในร่างกาย ร่างกายก็สึกหรอไปไม่น้อยเหมือนกัน อันนี้เป็นเหตุให้อายุสั้น ถ้าเย็นก็เย็นไป ถ้าร้อนก็ร้อนไป หาความพอดีไม่ได้ ถ้าเรารักษาจิตใจไม่ให้มีความโกรธจัดจนเกินไป หรือหากมีก็ให้พยายามระงับยับยั้งเอาไว้ รักษาจิตให้อยู่ในระดับสบายๆ เอาให้ได้เพียงแค่นี้ นี่นับว่าพอจะมีอายุยืนได้บ้างมิใช่น้อย ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีอิจฉาพยาบาทจองเวรกัน ไม่มีเจ้ากรรมนายเวร เพราะไม่ได้สร้างกรรมสร้างเวรเอาไว้ ถึงแม้ว่ามิได้ทำบุญกุศลใดๆ ก็ย่อมค่อยยังชั่วหน่อยเป็นเสมอตัว แต่นี่หากได้มีการทำบุญสุนทาน ได้มีการนั่งสมาธิภาวนา แต่แล้วความโกรธก็ปล่อยให้โกรธเต็มที่ ความอิจฉา พยาบาท อาฆาต จองเวร ก็ปล่อยให้เกิดภายในเสียเต็มที่ และไม่หาทางแก้ไข มีแต่ส่งเสริมให้มันเกิดทวีคูณขึ้นไป หนักเข้าก็เกิดอิจฉา พยาบาท จองล้างจองผลาญกันหลายภพหลายชาติก็ยังมี ฉะนั้นบรรดาพวกเราจึงต้องมาแก้จิตใจเพื่อไม่อยากให้มีภัยเวรต่างๆ นี่เป็นความมุ่งหมาย อยากให้มีการฝึกหัดในด้านธรรมะ แม้ว่าจะไม่ได้ร่ำเรียนมาก็ตาม ไม่ได้ปฏิบัติมากก็ตาม ไม่ได้ทำบุญสุนทานมากก็ตาม เนื่องจากฐานะของเรา แต่ให้รักษาจิตใจให้อยู่ในระดับปกติ แค่นี้ก็นับว่ายังดีพอ พอให้รักษาฐานะมูล มรดกเดิมของเรา ให้อยู่ในสภาพเดิมที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ แม้ว่าตายไปจากชาตินี้ ก็ยังพอมีโอกาสได้ไปเกิดเป็นคน จะได้บำเพ็ญคุณงามความดีต่อไปอีกก็ได้ นี่อะไรจิตใจทั้งร้อนทั้งไหม้ ไม่รู้อะไรต่อมิอะไร อีรุงตุงนางยุ่งเหยิงกันให้วุ่น ความโลภก็จัดเป็นเหตุให้เอารัดเอาเปรียบร้อยอันพันอย่าง ตีชิงวิ่งราว ปล้นสะดม ขาดความเมตตาปราณีสงสารซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการทำลายผู้อื่น และก็เลยเป็นการทำลายตนเองไปด้วยในตัว ผลมันก็จะสะท้อนเข้าสู่จิตใจของเรานี่แหละ บันไดแห่งการพ้นทุกข์ชั้นที่หนึ่ง นี่ถ้าหากจิตใจของเราได้รับอารมณ์ไม่ดีและปรากฏเกิดขึ้น จะเป็นร้อนภายในก็ตาม ซึ่งเรียกว่าความโกรธหรือความโลภ จนกระทั่งตัวสั่น มือสั่นก็ตาม หรือจะเป็นรูปแบบวิธีใดๆก็ตาม เราอย่าได้เพ่งมองออกไปข้างนอก ให้ย้อนมองคืนมาที่ใจ มองทวนกระแสให้กลับย้อนเข้ามาที่ใจนี้แหละ ว่าทำไมเขาพูดแค่นี้ ทำไมมันจึงโกรธ จึงร้อนมากนัก ภายในตัวเรานี้ใครเป็นผู้ร้อน มันร้อนมาจากไหน นี่เราย้อนหันมาจุดที่มันเกิดขึ้น ความร้อนมันย่อมมีจุดร้อน ขอให้เปรียบเทียบดูของภายนอก เช่น เราเข้าใกล้กองไฟ มันก็ต้องร้อน เราก็รู้ว่าความร้อนจากกองไฟนั้น ถ้าร้อนแดด ก็รู้ว่าร้อนนั้นเกิดจากเปลวไฟของดวงอาทิตย์ท่านส่องมา ถ้าร้อนอย่างอื่นก็ต้องมีสาเหตุแห่งร้อนนั้นๆ เช่นเดียวกับความร้อนใจ มันจะต้องมีที่มา นี่ให้พากันลองพิจารณาประพฤติปฏิบัติ แล้วสังเกตดูด้วยตาของท่านเอง แต่แล้วคนเราหาได้ดูตัวเจ้าของไม่ หากร้อนก็ว่าร้อนมาจากคนนั้นจากคนนี้ คนนั้นว่าอย่างนั้น คนนี้ว่าอย่างนี้ ของคนนั้นเป็นของคนนี้ คนนั้นเอาของคนโน้น คนนี้เอาของคนนั้น มองเห็นแต่ของภายนอก ไม่ได้มองย้อนเข้ามาหาตัวสักที หากเดินไปชนตอ ก็ไปโกรธตอ ด่าตอ ตำหนิตอ โน่นแหละ ไม่เคยคิดจะตำหนิตัวเองว่าตัวหลง ตัวโง่ ไม่รู้ทาง หรือตาตัวเองมองไม่เห็น หรือไม่ได้ระมัดระวัง ยิ่งถ้าไม้คานมันแข็ง ก็ลงโทษไม้คาน เอามีดไปฟันมัน หักมันทิ้ง ไม่มองหาเหตุว่ามันมาจากไม้คาน หรือเพราะคนทำ มองดูแต่ภายนอก มันมักจะเป็นอย่างนี้ ไม่ย้อนมามองดูที่ใจตนเองเลย นี่ถ้าพูดถึงเรื่องไปดูหนังดูละครไม่ได้เชียวละ ฝนฟ้าจะตก แดดจะร้อน ฉันไม่เกี่ยงละ ดันด้นไปเสียอย่าง เสียเงินเสียทองเท่าใดไม่ว่า ยอมเสียยอมจ่าย ไม่ว่าจะเป็นการดูมวย หรือดูอะไรเหมือนกัน ถ้าอย่างนี้แล้วล่ะ ขยันขันแข็งจริงจัง หากไม่ได้ไปจะตายเสียให้ได้ ยิ่งช่องทางเข้าแคบๆ ก็แย่งชิงกันเข้าไป ข้างในจะแน่นแสนแน่น แทบหายใจไม่ได้ ก็อุตส่าห์แย่งกันเข้าไป ปล่อยตัวปล่อยใจให้เลยตามเลยไปอย่างนั้นเอง แต่จะรักจะชอบอะไรก็ไม่ว่า ขอเพียงสักนิดหนึ่งว่าอะไรมันเกิดประโยชน์แก่ตนแล้วค่อยไป สิ่งใดพอห้ามก็ห้ามกันบ้าง ไม่มีห้ามล้อกันบ้าง เหมือนกับห้ามล้อรถ หากวิ่งได้ก็วิ่งกันตลอดคืน จนไม่มีเวลาหยุด มันก็พังเท่านั้น ขอให้มีเครื่องห้ามบ้าง จังหวะเร็วก็เร็วบ้าง เรื่องของจิตก็เหมือนกัน ก็ขอให้มีการห้ามกันบ้าง อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาก็มีเครื่องห้ามเหมือนกันนะ จะปล่อยแรงก็ได้ ให้เบาให้ช้าก็ได้ จิตใจของเราก็ไม่แตกต่างไปกว่านี้ และยิ่งเป็นของพิเศษกว่านั้นอีก แต่ทว่าคนเราไม่ได้ศึกษาหาวิธีการแก้ การเปิด การปิด ถ้าลงได้ปล่อยก็ปล่อยตะบันไปทั้งปีทั้งชาติ ถ้าปิดก็ปิดไม่รู้หน้าหลังก็ยังมี สิ่งเหล่านี้แหละ ท่านจึงได้ให้มาศึกษาค้นคว้าในด้านจิตใจ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านได้สอนมาแล้วหลายพันปี อย่างพระโคดมของเรา และก็พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ก็ไม่รู้ว่ากี่กัปกี่กัลป์มาแล้ว ท่านก็สอนกันมา สอนกันมาตามหลักความเป็นจริงนี่แหละ หรือที่เรียกว่าหลักสัจธรรม เป็นหลักของธรรมชาติ หรือหลักธรรม ซึ่งเป็นของมีประจำตัวมนุษย์ ตลอดถึงบรรดาสัตว์ต่างๆ แม้แต่สัตว์เขาก็ฟังได้ ฟังเข้าใจภาษากันได้ นี่ปัญหาด้านฝึกหัดจิตใจ บางคนก็ทำเป็นคนมีศรัทธาแข็งขัน กระวีกระวาดนั่งสมาธิภาวนา กลั้นอกกลั้นใจทำได้ชั่วประเดี๋ยวเดียว หงายหลังผึ่งลม เวลานั่งสมาธิก็คิดหน้าคิดหลัง ความคิดอ่านมากมาย วุ่นวายไปหมด ครั้นให้ทำจริงดังคิดไว้ ก็ไม่เห็นได้เรื่อง สิ่งเหล่านี้แหละที่มักจะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ซึ่งก็ตัวเรานั่นแหละที่รู้ หากสังเกตให้ดี ให้นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องทำอะไร กลับไม่ชอบ อยากหางานทำ ครั้นหากให้ไปทำจริงๆเข้าก็ไม่ได้เรื่อง อยากไปทางใหม่ อันนี้เรียกว่าเราบอกไม่ได้ใช้ไม่ฟัง เรื่องของจิต มันทำตามใจของมัน แต่เราต้องพยายามอยู่เหนือระดับของจิตสิ เราจะเอาใจเป็นใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ ถ้าใจมันใหญ่ จะเอาอะไรไปสอนมันได้ มันต้องมีสิ่งที่ใหญ่กว่าใจอีก สิ่งนั้นคืออะไรล่ะ สิ่งนั้นก็คือธรรมะ ได้แก่ธรรมะหรือความจริง อันนี้แหละที่เข้าไปสอนใจ เมื่อธรรมะคือความจริงเข้าไปถึงใจแล้ว มันก็ยอมเท่านั้นเอง